คุณเคยรู้สึกตาล้าหรือไม่ โดยเฉพาะเวลาที่ต้องใช้สายตาจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์มือถือหรืออ่านหนังสือเป็นเวลานานๆ ปัญหานี้เกิดจากการทำงานหนักของกล้ามเนื้อตา ซึ่งเลนส์ช่วยการเพ่งหรือ Anti-Fatigue Lenses อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังมองหาเลนส์ช่วยการเพ่งถูกออกแบบมาเพื่อลดอาการตาล้าและช่วยเพิ่มความสบายตา โดยมีคุณสมบัติพิเศษคือการเพิ่มกำลังเลนส์เล็กน้อยในส่วนล่างของเลนส์ซึ่งช่วยลดความพยายามในการเพ่งระยะใกล้ตัวอย่างเช่น เมื่อคุณอ่านหนังสือใช้คอมพิวเตอร์หรือมองใกล้ๆกล้ามเนื้อตาของคุณจะทำงานน้อยลงด้วยเลนอนนี้เลนส์นี้เหมาะกับใคร ผู้ที่มีอาการตาล้าจากการใช้งานสายตาระยะใกล้เป็นเวลานานเช่นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงาน คนที่มีอายุน้อยกว่า สี่สิบ ปีที่ยังไม่มีปัญหาสายตายาวตามวัย โดยเฉพาะผู้ที่ต้องใช้เวลาหน้าจอเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์หรือมือถือข้อดีของเลนส์ช่วยการเพ่งหนึ่ง ลดอาการตาล้าเลนส์นี้ช่วยลดความเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อตาทำให้คุณสามารถเพ่งได้ต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกเหนื่อยง่าย สอง เพิ่มประสิทธิภาพการทำงานคุณจะสามารถทำงานที่ต้องใช้สายตาระยะใกล้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นการอ่านเอกสารหรือการทำงานกับหน้าจอ สาม ป้องกันปัญหาสายตาในอนาคตเลนส์ช่วยการเพ่งช่วยลดความเสี่ยงของภาวะกล้ามเนื้อตาเกร็งซึ่งเกิดจากการใช้งานสายตาที่หนักเกินไปเทคโนโลยีเพิ่มเติมเลนส์ช่วยการเพ่งยังสามารถกรองแสงสีฟ้าจากหน้าจอซึ่งช่วยลดอาการตาล้าและส่งผลดีต่อการนอนหลับ สารเคลือบลดแสงสะท้อนช่วยให้คุณมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นแม้ในสภาพแสงที่จ้าก่อนที่จะเลือกใช้เลนส์ช่วยการเพ่งคุณควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเช่นนักทัศนมาตรหรือผู้เชี่ยวชาญด้านสายตาเพื่อวัดค่าสายตาและประเมินความเหมาะสมของเลนส์นอกจากนี้อย่าลืมปรับ พฤติกรรมให้เหมาะสมเช่นใช้กฎ สองศูนย์ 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 ที่ให้พักสายตาทุก ยี่สิบ นาทีมองไปไกล ยี่สิบ ฟุตเป็นเวลา ยี่สิบ วินาทีเลนส์ช่วยการเพ่งเป็นตัวช่วยสำคัญสำหรับคนยุคดิจิทัลที่ต้องใช้สายตาอย่างหนักในชีวิตประจำวันหากคุณกำลังมองหาวิธีลดอาการตาล้าและเพิ่มความสบายตาอย่าลืมปรึกษาผู้เชี่ยวชาญและทดลองเลนส์ที่เหมาะกับคุณสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านแว่นตาใกล้บ้านแล้วคุณจะพบความเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจ